ในช่วงเวลาจากนี้ไป ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันแอโรบิกยิมนาสติก ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ ขอนแก่นเกม
ขณะนี้จะเข้าสู่การแข่งขัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสินนานาชาติ และคณะกรรมการผู้ตัดสินจากสมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยค่ะ
ขอนแก่นเกม เกม เกมเราจะมาแข่งขัน ชนะเพื่อความฝัน ในวันประลองจิตใจ เกิดมาสู้ สู้ สู้ เราจะไม่ย่อท้อ ใครแพ้ต้องรอ ต่อสู้ต่อไป ในขอนแก่นเกมส์เกมส์เกมส์เราจะมาแข่งขัน ชนะเพื่อความฝัน ในวันประลองจิตใจ เกิดมาสู้ สู้ สู้ เราจะไม่ย่อท้อ
ลำดับถัดไปค่ะ สุมินตรา กาบิลพงษ์จากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
Oh, no, no. Everybody is going to the club tonight, and I wanna come too, cause I'm feeling alright. I'm checking my reflexes in the evening light. Getting into the club and I'm feeling alive. Everybody I know comes and gives me a hug. Tonight is the night I'm fooling around, and if you let me in it, we'll have a good time. But you get on the dance floor, but you get on the dance floor, dance the night away. Everybody is dancing in the club tonight, and I wanna dance too, cause I'm moving so tight. I'm checking for my people in the disco light. Check it out. Look on my phony, you get what you see, cause I am who I am, even if you don't like me. Excuse me, feeling so sexy. Excuse me, shake your body. But you get on the dance floor, but you get on the dance floor, dance the night away. Latino.
I'm no Latino. No, I'm no Latino. But my girls say I shouldn't care about that. As long as I move and I dance like that. I got the rhythm that goes with the song. I got the music that makes you go on.
จบลงไปแล้วค่ะสำหรับสุมินตรา กาบิลพงษ์จากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ขอนแก่นเกมส์เกมส์เกมส์เราจะมาแข่งขัน ชนะเพื่อความฝัน ในวันประลองจิตใจ เกิดมาสู้สู้สู้เราจะไม่ย่อท้อ ใครแพ้ต้องรอ ต่อสู้ต่อไป ในขอนแก่นเกมส์เกมส์เกมส์เราจะมาแข่งขัน ชนะเพื่อความฝัน ในวันประลองจิตใจ เกิดมาสู้สู้สู้เราจะไม่ย่อท้อ ใครแพ้ต้องรอ ต่อสู้ต่อไป ในขอนแก่นเกมส์ ขอนแก่นเกมส์เกมส์เกมส์เราจะมาแข่งขัน ชนะเพื่อความฝัน ในวันประลองจิตใจ เกิดมาสู้สู้สู้เราจะไม่ย่อท้อ ใครแพ้ต้องรอ ต่อสู้ต่อไป ในขอนแก่นเกมส์เกมส์เกมส์เราจะมาแข่งขัน ชนะเพื่อความฝัน ในวันประลองจิตใจ เกิดมาสู้สู้สู้เราจะไม่ย่อท้อ ใครแพ้ต้องรอ ต่อสู้ต่อไป ในขอนแก่นเกมส์สู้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 ในขอนแก่นเกมส์ จากจิตใจ ความคิดและความเข้าใจ ก่อนจากกันไปให้นึกถึงวันคืนความสุข จะแบ่งปัน รอย
จังหวัดขอนแก่นขอขอบคุณ สมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทย คณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน นักกีฬา และผู้ชมการแข่งขันทุกท่าน พบกันใหม่กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ณ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
จะกอดเธอแชร์ความรักด้วยใจสู่ใจ